นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีกำหนดเดินทางเยือนเมืองคานส์สาธารณรัฐฝรั่งเศส เพื่อเข้าร่วมเทศกาล MIPIM สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะทำงานจากหลายภาคส่วนร่วมเดินทาง อาทิ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน หรือ สสปน กระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงกรมประชาสัมพันธ์ที่ร่วมจัดนิทรรศการภายใต้คอนเซปต์ Thailand Unveiled Harmonizing Livability for Life Wild Thailand สื่อสารความพร้อมของไทยในการเป็นเมืองน่าอยู่น่าลงทุน ตามโครงการส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยและประชาสัมพันธ์เชิงรุกในเวทีต่างประเทศ นับเป็นครั้งแรกที่นิทรรศการเมืองน่าอยู่น่าลงทุนของประเทศไทย ได้มีโอกาสร่วมจัดแสดงในเวทีระดับโลก อย่างเทศกาล MIPIM ซึ่งเป็นเวทีที่เปิดมุมมองให้ต่างชาติได้เห็นถึงศักยภาพแลนด์มาร์คสำคัญของไทย โดยกรมประชาสัมพันธ์ได้เตรียมนำเสนอจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพื่อดึงดูดนักลงทุนทั่วโลก ได้แก่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ภูเก็ต ชลบุรี และระยอง นำเสนอผ่านนิทรรศการในรูปแบบมัลติมีเดีย ผสมผสานเอกลักษณ์ความวิจิตรงดงามแบบไทย มั่นใจว่าคณะผู้นำและผู้บริหารบริษัทเอกชนชั้นนำ เช่น สหราชอาณาจักร สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เยอรมนี ซาอุดิอาระเบีย และอื่นๆ จะสนใจเข้าชม และเพิ่มแรงจูงใจให้เดินทางมาลงทุน มาจัดประชุม และมาท่องเที่ยว รวมทั้งเกิดภาพลักษณ์ที่ดีเป็นจำนวนมาก สำหรับการเดินทางเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเข้าร่วมงานในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ โครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่า ในยุคแห่งความเสี่ยง ความขาดแคลน และภาวะฉุกเฉิน รวมถึงจะเข้าเยี่ยมคารวะและหารือกับนายเอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐฝรั่งเศส ตลอดจนพูดคุยระดับทวิภาคี กับนักธุรกิจผู้นำ และผู้บริหารบริษัทเอกชนชั้นนำระดับโลกในการเยือนครั้งนี้อีกด้วย